นี่เรามาชม สวัสดีทุกท่าน วันนี้เรามาชมพญานาคพ้นน้ำตอนบ่าย ตอนบ่ายเป็นยังไง ตอนเช้ากับตอนบ่ายไหนไหนจะสวยกว่ากัน เสร็จเรียบร้อย พญานาคพ้นน้ำตอนบ่าย ของวันนี้ พญานาคพ้นน้ำตอนบ่าย ยามบ่ายของวัดถ้ำพระผาป่อง ชมพญานาคพ้นน้ำ ตอนบ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงสวยดีหรือเปล่า สวยดีหรือเปล่า อ่านี่พญานาคพ่นน้ำได้ซ่อม อ่า ได้ซ่อมอ่าง สามครั้ง <laughs> ซ่อมอ่า แต่ว่าไอ้ปรับปรับปรุงเรื่องน้ำ ปรับปรุงระบบน้ำสองครั้ง ซ่อมอ่าง สามครั้ง นี่เรามาชมตอนบ่ายเป็นยังไง นี่แหละการทำการทำปูนให้เป็น ออกมาคล้ายลักษณะเหมือนหิน ก็มีวิธีขั้นตอน อยู่ในคลิปที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ของการทำ อ่า เรียกว่าการทำฐานพญานาควัดถ้ำพระผาป่อง ถ้าใครสนใจก็ติดตามในคลิปได้ ในคลิปได้ อ่าตอนนี้ มาดูความ สวยงาม พญานาคพ่นน้ำขนาดท่อ หนึ่งนิ้ว ขนาดหนึ่งนิ้ว ท่อกระจาย ความสวยงาม ยังไม่ทันทำสีพญานาค ยังไม่ทำสีพญานาค ยังไม่ทำสีพญานาคไม่รู้จะเอาสีไหนดี แต่คิดไว้ไว้ว่าจะเอาสองสีเล่นไหม สีขาวกับสีทอง เอาเอาเป็นลักษณะสีเงินสีเงินกับสีทอง อ่ะดูก่อน ไม่อยากไม่อยากทำหลายสี ไม่อยากทำหลายสีทำ สีเดียว เอ่อทำสองสี อ่าทำสองสีพอ เอาสีเอาสีเดียวเป็นหลัก เออ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยสมบูรณ์บริบูรณ์ แต่ว่าให้คะแนนอยู่ประมาณเก้าสิบ คะแนน อ่ายังไม่เต็มร้อยเพราะว่ายังมี อ่ายังมีความบกพร่องอยู่ยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ ยังไม่เต็มร้อย ท่านผู้ชมจะให้คะแนนเท่าไหร่ก็ ว่ามา อันนี้ก็ พญานาค เป็นช่างที่ทำพญาเต่างอย เป็นช่างคนเดียวกับทำม้านี่แหละม้านี่ ม้า ช่างคนเดียวกัน ทำม้า สวยงามพญานาคพ่นน้ำ ดูพญานาคพ่นน้ำ บ่ายนี้วัดถ้ำพระผาป่อง อ่า คลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ